คือเวลาเราอยู่ใกล้คนสวยมันจะรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแล้วพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
พี่กับกูก็ไม่เป็นแบบนี้ล่ะ
อ่ะ
ไม่สวยหรอก
อ่ะเอาล่ะใช้นวมไหมตอนนี้อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อยู่เชียงใหม่นะจ๊ะตอนนี้ว้าเก่งเหลือเกินนะคะจะบอกว่าวันนี้จะเป็นวันเข้ากองมิสแกรนด์เชียงใหม่รอบที่สองนะคะตอนนี้พี่มิลินเขาก็แต่งหน้าอยู่ข้างในบ้านวันนี้เราก็จะมาถ่าย vlog กันว่าเฮ้ยเบื้องหลังของการเข้ากองรอบที่สองเนี่ยมันจะวุ่นวายเหมือนรอบแรกไหมอ่าใครเคยเห็นคลิปแล้วนะคะคอมเมนต์หน่อยฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวพี่แจงพาไปดูข้างในว่าตอนนี้เขากำลังแต่งหน้ากันแล้วก็จะแต่งออกมาลุคไหนสวยขนาดไหนนะคะไปดูกันเลยค่ะไป go มาจ้าวันนี้แต่งหน้าเจ้าสาวนะคะ
มาถึงก็แซวเลยจ้า
ไม่ใช่แต่งหน้าเข้ากองประกวดวันแรก
ก็ไฟไหม้แล้ว
เขานัดกี่โมงนะ
หกโมง
ตอนนี้
เจ็ดโมงสี่สิบห้า
เออหกโมงแล้วหกโมงกันเธอใช่ไหม ตอนนี้นะคะพี่มิลินแต่งหน้าอยู่แล้วก็เพื่อนพี่มิลินเป็นคนแต่งหน้าให้
ใช่นี่เลย ไอ คิว นะคะซึ่งแต่งหน้าให้ทุกเวทีค่ะ
เออไม่ว่าจะงานไหนน้องมิลินก็โทรจะบอกว่าอยู่นครเอ้ยไม่ใช่
นครเลยวะ
อยู่
แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนเออก็แบบว่าตั้งใจมางานแต่งงาน
แต่ก็หิ้วมาด้วยนะเนี่ย
เออตั้งใจมาช่วยด้วยแหละแล้วก็เขาก็รับแต่งหน้าด้วยนะทุกคน
ใช่ติดตามได้ที่ไหนเอ่ย
เฟซเฟซ
ตรงนี้เลยกันนะคะไปใส่เอง
เดี๋ยวพี่มิลินแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาสวยขนาดไหน
เพราะตอนนี้ยังไม่ไม่สวยเลยค่ะล้นหมดเลย
โอเคเดี๋ยวมาเจอกัน
เจอกันนะคะ
ใช่แล้วเสร็จแล้วค่ะเป็นไงลุควันแรกเข้ากอง
สวยเลยจ้านี่แล้วก็ชุดของเขานะคะก็จะเป็นราตรีสี
ขาว
อ่าขาวแบบว่าขาวเวอร์
แล้วบอกเลยว่าเขามี detail ตรงนี้จ้ะเป็นสัญลักษณ์ของ เอ็ม จี ไอ นะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม The Grand Morocco ค่ะทุกคนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นโรงแรมที่แบบว่าสวยมากสไตล์แบบอินเดียอะไรอย่างนี้
ก็จะบอกว่ามิลินเนี่ยต้องมาเก็บตัวประมาณสามวัน
ใช่
โอ้ยคิดถึงแน่ๆเลย
คิดถึงก็มาหาสิแต่ว่านอนห้องละสี่คนนะ
เหมารวมเลยได้ปะ
ฮ่า
หยอกหยอก
เออ
ตอนนี้เขาก็จะมาถ่าย วี ดี อาร์ ถ่ายรูปกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยพี่แจงจะต้องแบบว่าตามติดชีวิตพี่มิลินแต่ว่าด้วยความที่เราต้องไปทำป้ายไฟก็เลยต้องกลับไป
แล้วก็ต้องแบบดูแลตัวเองสบายอยู่แล้ว
โอเคป่ะเดี๋ยวให้มิลินไปถ่าย วี ดี อาร์ อะไรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเราจะทำอะไรต่อหลังจากนี้
โอเคค่ะ ไปจ้ะ
ระหว่างที่พี่มิลินเขากำลังถ่ายแบบถ่ายรูปให้กับกองประกวดอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่แจงเนี่ยจะไปแอบคุยกับสาวๆนิดนึงนะคะ ก็เข้าไปสัมภาษณ์เขานิดนึงว่าเฮ้ยเขาหมายเลขอะไรชื่ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเราก็ต้องแบบไปส่องสาวๆบ้างว่าในกองมีใครสวยบ้างใช่ปะไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน โอ๊ยเธอฉันจะสัมภาษณ์สองคนบ้างเธอเข้ามาทำไมเนี่ยเก่งไปหมดแล้วเนี่ย
ก็อยาก ก็อยากเป็นพิธีกรบ้างไม่ได้หรอ เออ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเขานะคะ แนะนำตัวชื่อหมายเลขนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อว่านนะคะ เอ็ม จี ซี เอ็ม ศูนย์เจ็ด
นี่นางว่านค่ะ
ก็ฝากเชียร์ฝากเชียร์ทุกคนเลยนะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์แทบจะทุกคนเลยแหละ
สวยทุกคน
มั่นใจแค่ไหนคะลงประกวดครั้งนี้
ก็เป็นว่าพยายามอย่างสุดความสามารถนะคะ เต็มที่แล้วกันค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
โอเคฝากด้วยนะ
เอสาธิตคุอโนเนะนะเป็นแบบสายญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราเล่นเราเล่นเล่นเล่น
เฮ้ย เอ๊ะไม่ดูอะไรมา
อะไรไม่ใช่เขางงเลยเนี่ยเขางงเลยเนี่ยถ่ายอะไรกันวะเนี่ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
คนที่สองค่ะทุกคนชื่ออะไรเอ่ยหมายเลขอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไม้นะคะ เอ็ม จี ซี เอ็ม หนึ่งหนึ่งค่ะ
อ๋อไม่ใช่เนาะ
คือเวลาเราอยู่ใกล้คนสวยมันจะรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแล้วพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
พี่กับกูมันไม่เป็นแบบนี้ล่ะ
อ่ะ
ไม่สวยหรอ
อ่ะเอาล่ะใส่นวมไหมตอนนี้อ่ะ
ฮะ ใส่นวมไหมวะเนาะ
อ่ะ
เอ็นดู
ต้องถามเขาก่อนว่าเขามั่นใจแค่ไหนในการลงประกวดครั้งนี้
อ่ะ เออ
มั่นใจมากๆค่ะ
อย่างนี้แหละพี่ชอบเออ
สายบูเว้ยทุกคน
ใช่ใช่น้องน่ารักมากอยู่ในกองน่ารักมาก friendly
โอเคก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ
ใช่แล้วอ๋อขอหมายเลขอีกทีค่ะ
เอ็ม จี ซี เอ็ม หนึ่งหนึ่งค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
อ่ะคนที่สามนะคะทุกคน
อ่า
ให้เขาแนะนำตัวแล้วก็หมายเลขได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอเดียนะคะ ชัญญาวีปกติ เอ็ม ซี จี เอ็ม ศูนย์สี่ค่ะ
เออพกความมั่นใจมาแค่ไหนคะ
เต็มร้อยเลยค่ะ อุ้ยแต่อยู่ข้างคนสวยแล้ว ใส่มันเต็มมาเป็นสังวะ
เอ อเลย
อ้าว
แต่แต่กันเนี่ย
คนละพูนเหรอ
เหมือนกันเลยคนลำพูนเจ้า
คนละพูนเจ้า
คนลำพูนเหมือนกันก็เจ้า
เอ้าคนละพูนคนบ้านเดียวกัน
คนเหมืองง่า เหมืองง่าเหมือนกันเจ้า
อุ้ย
เหมือนกันเหมือนกันเจ้าเดี๋ยวนี้
ต้องถามว่าสนใจย้ายไปอยู่บ้านพี่หรือเปล่า
เออ
ได้หรอ
ได้เหรอเล่นเหรอเล่นเล่นนะคะ
อ่ะสมมติว่ากูไม่อยู่ในนี้เลยไป โรงแรมพอดีเดี๋ยว
เราเล่นเราเล่นขอบคุณมากเลยนะคะ
โอเคโอเค ขอบคุณมากค่ะ
อุ๊ย เป็นเกียรติเหลือเกินที่ได้
เดี๋ยวอันนี้เขาขอ
อยู่ในช่อง
ขอสัมภาษณ์ส่วนตัว
มันไหนเจ้า
เอ็ม เจ Special
เออ
ต้องต้องเปิดชื่อช่องยังไง
เอาไม่ต้องเปิดแล้วเปิดไปแล้ว
ไม่มีหรอ เอ็ม เจ Special
เออ นี่นี่
ว่าเขาขอกันมากกว่า
นี่หาพิธีกรใหม่แล้วเลยเนี่ย
ว้าย
เล่นอ่ะเราดูเราดูดิอ่ะก็อยากให้เขาแนะนำตัวนิดหน่อย
กราบสวัสดี
อ่าอ่าลองค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน แพรพลอยนะคะ เป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์เชียงใหม่เจ้
เอ
อ่
อหมายเลข
า
า
หมายเลขหมายเลข
หมายเลขศูนย์ห้าค่ะ
เออฝากเชียร์ด้วยนะคะแบบน่ารักมากบ้าๆบอๆกดแชร์กดแชร์
ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้น กดแชร์ กดแชร์ ตื่นเต้นน่ะ
เลิศ
เราได้อยู่ในช่อง เอ็ม เจ Special ว่ะ
เออกลัวได้พิธีกรใหม่แหละท่านี้เออเก่งมากน้องพูดเก่งมาก
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ เอ็ม เจ Special X แพรพลอย Story
เออต้องมีแล้วแหละ
ฝากติดตามด้วยนะแพรพลอย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มาทุกคนหลังจากที่เราไปส่งพี่มิลินไปเข้ากองประกวดแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่เราจะมาทำป้ายไฟกันค่ะก็จะมีน้องๆมาช่วยแล้วก็เราก็มาช่วยน้องๆซึ่งเราทำอะไรเป็นไหมก็ไม่เป็นหรอกทุกคนก็เป็นการทำป้ายไฟครั้งแรกด้วยจะบอกว่าป้ายคือโคตรใหญ่นะอันนี้เฉพาะแค่ลอลิงนะแต่จะเขียนเป็นมิลินแบบใหญ่ๆเลยแล้วก็ เอ็ม เจ Special เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันเนี้ยป้ายไฟมันจะเสร็จไหมแล้วมันออกมาเนี่ยไฟมันจะติดหรือเปล่านี่ค่ะเราได้ไปทำการซื้อไฟมาแล้วทุกคนแต่จะบอกว่าจะพอไหมก็ยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันจะออกมาสำเร็จไหมนะคะเพราะว่าเราจะเอาไปใช้วันไหนนะถ้าเสร็จทัน prelim ก็จะใช้ prelim แต่ไม่น่าทันอาจจะใช้วัน final เออถ้าใครมาเชียร์ก็ฝากถ่ายรูปกับป้ายด้วยละกันเนาะโอเคไปเดี๋ยวพี่แจงขอทำก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกที เสร็จไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับป้ายไฟของมิลินนะคะซึ่งจะบอกว่าใช้เวลาทำไปประมาณเจ็ดชั่วโมงนี่นะแค่ไม่กี่ตัวนะทุกคนคือจะบอกว่ามันทำค่อนข้างที่จะยากมากแต่ถามว่าตอนนี้ไฟติดไหมก็ยังไม่ติดเพราะว่ามันต้องหาปลั๊กที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะขั้วอะไรที่มันเหมือนเหมือนกันไฟต้องแรงอะไรเงี้ยเดี๋ยวพวกเนี้ยจะต้องไปหาต่อแต่ว่าถ้าใครอยากเนี่ยแนะนำว่าให้ไปดูคลิปวัน final อ่า ต้องติดตามมิลินด้วยนะคะในเพจมิสแกรนด์เชียงใหม่ค่ะทุกคนใครที่อยากมาดูก็สามารถมาดูได้นะเชียร์ผ่านไลฟ์สดอะไรก็ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะฝากน้ำดื่มด้วยนะคะซิตี้ดีกีนะคะเผื่อแบบว่าปีหน้ามิสแกรนด์สนใจอะไรเงี้ยเผื่อจะได้เข้าเป็นสปอนสปอนสปอนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะต้องขอบคุณน้องๆแฟนคลับหรือว่าคนในด้อมด้วยนะที่ช่วยกัน donate ป้ายนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็มาช่วยกันมา support กันอะไรเงี้ยต้องขอบ ขอบคุณมากๆเลยนะคะมิลินรู้ก็คงแบบดีใจมากๆที่แบบว่าเฮ้ยเราตั้งใจทำให้อะไรเงี้ยถามว่าทุกคนแบบเหนื่อยไหมมันเหนื่อยอยู่แล้วทุกคนอดหลับอดนอนกว่าจะกลับบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยมาทำที่ออฟฟิศเชียงใหม่นะทุกคนเดี๋ยวต้องกลับไปที่ลำพูนต่อ ก็พักผ่อนแล้วพรุ่งนี้จะเป็นวัน prelim แล้วฝากทุกคนให้กำลังใจมิลินด้วยนะคะ วันนี้พี่แจงไปแล้วไปพักผ่อนก่อนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย